สวัสดีครับ ผมชาติ เจริญทรัพย์นะครับ วันนี้ไปเจอต้นไทยเจริญพี่น้อง kobelco SK 140 LC รุ่น 11 ลงจากเมกา เทรลเลอร์ 10 ล้อครับ แท่นเตี้ย แกะกล่องมาได้ 4,000 ชั่วโมงครับ แต่ว่ารถนั้นยังหล่อมาก ใหม่กิ๊กเลย โอ้ย แกล้างทุกวันพี่น้อง นั่นนะ ป๋าไทยอะ ป๋าไทยคุมอยู่ แต่ต้นลูกชายขับอะ นี่จากอู่สวนศักดิ์ครับ เทรลเลอร์ จริงๆ ก็รีวิวตั้งแต่ป้ายแดงนั่นเนี่ย 140 LC รุ่น 11 โอ้ 4,000 ชั่วโมงนี่กิ๊กเลยครับ ยังหล่อเฟี้ยวเลย เฟรมนี่สติกเกอร์ยังติดเฟรมอยู่ครับนะ ที่แกล้างทุกวันเลย ดูน้องต้นขับเองครับ แกจะคลานตุ้มเตี้ยมตุ้มเตี้ยมนะไปเรื่อยๆ LC Carrier สองตัวครับ โรลเลอร์ 7 การ์ดข้างละตัว บั้นท้ายจะนูนใหญ่หน่อย CJJ K7V <laughs> นะครับ ในรุ่น 11 104 ก็น้ำหนักประมาณ 14 ตัน ตีไปเลย 14 ตันก็ 200 ได้ครับนะ อันนี้ตามตั้งแต่แกะกล่องมาจนถึง 4,000 ชั่วโมงครับ แต่รถนั้นไม่มีรอยถลอกนะ ตามไปดูเรื่อยๆ ครับ งานปากบ่อพี่น้อง โอ้ อากาศร้อนมาก อ่ะ เดี๋ยวดูเทรลเลอร์เขาหน่อยเนี่ย เอาไว้ขึ้นรถเกี่ยวด้วยครับ โอ้ แก ต้นไทยเจริญนี่ยังโสดนะน้อง ยังโสดน้องต้นเนี่ย ใครที่รู้ตัวว่าสาว สาวขาสวยๆ มาหาได้ครับนะ ยังไม่มีเนื้อคู่ครับ ต้นไทยเจริญ ป๋าไทยบอกว่าอยากจะอุ้มหลานจะแย่อยู่แล้ว ถ้ามาเนี่ยมีรถขุด มีทุกอย่างครับ ขาดอย่างเดียวคือ ขาสวยๆ <laughs> สำหรับน้องต้นไทยเจริญ เอ๊ะ อายุแกน่าจะยังไม่ถึง 30 นะครับ บูมอาร์มเชื่อมนอกเชื่อมในเสริมด้วยแผ่นเหล็กสามแฉก บุ้งกี๋ ตัวนี้ 0.62 นะ เอ๊ะ ตรงนี้ถมเลย ถมอีก สาวๆ ขาสวยๆ นี่มาหาต้นได้ครับนะ รับเลี้ยงเลย มีรถขุด มีรถดำ มีรถส่วนตัวอีก มีบ้านพร้อมที่ดินนี่พี่น้อง สาวๆ ท่านใดที่หุงข้าวเก่งๆ มาเลยครับ แต่อย่าลืมนะ ขาต้องสวยนะครับ <laughs> เขาเน้นเลยเนาะ เน้นว่า ขาต้องสวย อย่างอื่นไม่สวยไม่เป็นไร โอ้ 4,000 ชั่วโมงนี่กิ๊กเลย ก็เหมือนรถใหม่ครับ แต่ก่อนนี่ทีมงานต้นไทยเจริญใช้แต่มาร์ค ใช้มาร์ค 3 ครับ ใช้มาร์ค 3 มาก็เป็น 10 ปีนะ ซื้อเข้านอกล้านกว่า โอ้ พอมาเจอ ออกมาเจอ 104 เนี่ย มาออกรถใหม่ โอ้ แกบอกว่าสุดยอดเลย ไม่ต้องซ่อมครับ เพราะฐานเขาแข็งอยู่แล้วนะครับ เขาหาเงินเก่งพี่น้อง หาเงินเก่งสำหรับต้นไทยเจริญ เสียอย่างเดียวครับ จีบสาวไม่เป็นนะ <laughs> แต่หาเงินเก่งครับ เงินทองนี่เต็มไปหมดเลย เต็มไห <laughs> แต่ว่าจีบสาวไม่เป็น ก็ไม่ว่ากัน ช่วงล่างนี่เฟรมเป็นตัว X ครับ เสริมด้วยเหล็กสองแฉก ผ่านมาเจอพอดี จัดให้พี่น้องได้ชมกัน ตามดูรุ่น 11 นะครับว่า พอถึงตอนนี้ 4,000 แล้วนะ <laughs> ถ้าถึง 10,000 ชั่วโมงจะเป็นยังไง ถึง 10,000 จะเป็นยังไง โอ้ บั้นท้ายจะใหญ่ ปกติแล้วเขาใช้มิตซูนะ ถ้ารุ่น 8 ครับ แต่ว่าพอรุ่น 11 นี่ใช้ อีซูซุ อ่ะ โอ้ เดี๋ยวแกทำทางครับ งัดคันนาก่อน โอ้ พี่น้อง รูปูเยอะแยะไปหมดครับนี่ โอ้ รูปู ปูนาเยอะมากครับ รูเต็มไปหมดเลย ตรงนี้ฝนจะตกแล้วครั้งหนึ่งครับ ฝนตกครั้งหนึ่ง ก็จะมีหญ้าเขียวอยู่ โอ้ น้องต้นขับก็จะนิ่มมากครับ ไปเรื่อยๆ แกขับเองครับนะ รถไม่ช้ำ แมงวันไม่ให้ตอมนะ จอดอยู่บ้านเนี่ย เงาวับครับ นี่รถ 2 ปีนะ สองฤดูกาล โอ้ ยังเปรี้ยครับ ก็ปัจจัยหลักขึ้นอยู่คนขับครับ ถ้าดูแลดีๆ ก็อยู่ยงคงกระพันครับ เอ๊ะ กงกีนี่ทรงใหญ่นะ ทรงใหญ่ดี เอา ฟ้าวๆ แน่หัวหน้า โอ้ ไม่เจอ <laughs> ไม่เจอกันนานแล้ว <laughs> ใครที่รู้ตัว สาวๆ รู้ตัวว่าขาสวยมาเลยครับ เดี๋ยวผ่านป๋าชาติจะพิจารณาให้ เดี๋ยวเป็นพ่อสื่อให้พี่น้อง มาอยู่กับต้นไทยเจริญนี่ โอ้ รถเกี่ยวข้าวก็มี รถดำก็มี รถขุดก็มีครับ รถส่วนตัวก็มี โอ้ ที่บ้านนี่ขายของ ขายของชำด้วยครับนะ โอ้ มีที่นาเยอะ มีสมบัติเยอะนะ ขาดอยู่แนวเดียวพี่น้องเอ้ย ขาดผู้สาวขาสวยๆ <laughs> เขาบอกต้องขาสวยๆ นะ ถ้าขาไม่สวยนี่ไม่เอา ว่าซ่านเพิ่นว่า คนหยังนี่มามักแนวนี้เนาะ อ่ะ ว่ากันไป ชมไปบ่นไปกับชาติเจริญทรัพย์นะครับ สำหรับต้นไทยเจริญก็ โอ้ เดือนหนึ่งนี่ คันนี้นี่หา แกซื้อเงินสดนะครับเนี่ย ซื้อเงินสดด้วย จำได้เมื่อ 2 ปีที่แล้วนี่ 3,200,000 ประมาณนี้ครับนะ 3 ล้าน 2 นี่น่าจะคันแรกของบุรีรัมย์นะเนี่ย SK 140 LC รุ่น 11 ตัวท็อป มาดูท้องฟ้า อาจจะมีฝนก็ได้พี่น้อง วันสองวันเนี่ย โอ้ ดูแกเดินครับ คือบ่ฟ้าวเลยพี่น้อง ไปเรื่อยๆ ไหม รถแกถึงหล่อ รถถึงอยู่เหมือนเดิมครับ สภาพป้ายแดงเลย อยากจะดูชุมแพว่าเป็นยังไง 4,000 ชั่วโมงนี่มีสายแตกไหม ไม่น่ามีครับนะ ปัจจุบันก็มี 103 นะ 103 รุ่นที่ 103 นี่รุ่น 11 หรือรุ่น 10 103 ยังไม่เห็นครับ บุรีรัมย์ยังไม่เห็น อ๋อ ตรงนี้ให้รถดำวิ่งด้วยครับ การ์ดข้างละตัว นิ่มมากครับ นิ่มมาก เอ๊ะ มีสวิตเทอร์โมวิ่งด้วยครับพี่น้อง วิ่งใกล้ๆ กระดึบกระดึบครับ กระดึบกระดึบไป กดทรงองค์เอวได้ครับ รุ่น 11 เขาจะบั้นท้ายจะอวบๆ เลยครับนะ kobelco ดูแลโดยอาริยะอิควิปเมนต์แต่เพียงผู้เดียวในประเทศไทย 104 นี่อยู่บุรีรัมย์น่าจะ โอ้ น่าจะเจ็ดแปดคันนะครับ หรืออาจจะเป็น 10 นะ เป็น 10 นะ <laughs> 4,000 ชั่วโมงนี่โซ่ยังเต็มนะครับ คอยดู 10,000 ชั่วโมงจะเปลี่ยนโซ่ไหม ผมว่ายัง เพราะว่าน้องต้นเขาขับมันนิ่มมากครับ ดู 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 ดูเขาแซะนะน้อง โอ้ หาเงินปีหนึ่งนี่น่าจะหลายล้านนะครับ แต่ก็มีสถาบันการเงินครับ เราอาจจะกู้ ธ.ก.ส. มา หรือว่ากู้แบงก์มาครับนะ เอามาซื้อแล้วก็ผ่อนแบงก์ประมาณนี้ครับนะ ก็แม่ คนเราก็ต้องมีหนี้พี่น้องนะ นอกจากคนบ้าแค่นั้นแหละที่ไม่มีหนี้ หรือว่าเด็กน้อยเนาะ ก็ต้องสู้กันไปนะครับ สำหรับ แล้วแต่อาชีพนะครับ ใครถนัดด้านไหนก็ทำไป ไม่ว่ากัน เอา จบด้วย SK 140 LC รุ่น 11 นะครับ ก็จัดจ้านในย่านบุรีรัมย์ ขอขอบคุณทีมงานต้นไทยเจริญนะครับ ขาขาวๆ ขาสวยๆ มาหาได้ครับ ยังโสดอยู่ ครองโสดมาหลายปีแล้ว ฝากกดติดตามเลยครับ สวัสดีครับ